ที่สมัครเป็นผู้นำเหมือนกับครูได้นะคะ ทำเป็นสัมมาอาชีพได้ หนึ่ง คนที่ตกงาน สอง คนที่เกษียณแล้ว ทำได้ สาม ลาวเขมรพม่ากัมพูชา รับขอให้มีพาสปอร์ต มีใบต่างด้าว รับแต่เจ็ดปีถึงเจ็ดสิบห้าปีคือสมัครผู้นำ แต่ถ้าเกิดว่าสมัครเข้าโครงการสัจจะสงเคราะห์นะคะ เจ็ดปี ถึงเก้าสิบเก้าปี รับ เข้าโครงการแลกเข้า หนึ่งพัน บาท อายุร้อยปีขึ้นไปสมัครฟรี ไม่ตรวจโรคไม่ตรวจสุขภาพ ร่างกายของท่านเป็นอย่างไร เรารับหมดไม่ต้องตรวจโรคใดๆทั้งสิ้น เราไม่ใช่ประกันชีวิตเราไม่ใช่ฌาปนกิจ แต่เราคือชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ เป็นองค์กรเพื่อสังคม องค์กรช่วยเหลือ ในหมู่สมาชิกซึ่งกันและกัน คนเจ็บคนป่วยคนแก่คนชราคนพิการ ใครที่เห็น ทักมาหาครูนะคะ ว่าคนเหล่านี้ ไม่สามารถจะทำประกันที่ไหนได้แล้ว นะคะ เชิญชวนเข้ามาทำ เข้าโครงการกับเรา คนพิการ มือหงิกมืองอบ้าใบ้ปากเบี้ยวปากบิดมาเลยค่ะ ทำได้ไหม ได้ผู้ที่ดูแลใครคะคือพ่อแม่เขาดูแลได้หรือว่าญาติพี่น้องของคุณ และ ตัวเราเองถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นโรคร้ายแรงอยู่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะคะ ทำอะไร เป็นห่วงลูกเป็นห่วงแม่เป็นห่วง ญาติพี่น้องอยู่ว่า หมอบอกว่าโอ๊ยเป็นโรคมะเร็งก็จะไปแล้วนะอีกสามเดือนหมอบอกนะ ตรงนี้อย่าให้ท้อค่ะ เข้ามาอยู่ในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เข้ามา ถามครูได้ครูจะให้คำปรึกษา คนที่ตกงานอยู่ต้องการมองหางานหรือเข้ามาเล่น ติ๊กต็อก ต้องการหา รายได้พิเศษอะไรเข้ามาเนี่ยคะ หนึ่งอย่าเพิ่งไปลงทุน สองเข้ามาฟังก่อนนะคะ เราไม่ใช่ธุรกิจ เราไม่มีสินค้า เราไม่มีการขาย คือเราไม่มีคู่แข่ง คู่แข่งของเราคือยมทูตเท่านั้น นะคะ ทำไมถึงบอกว่าคู่แข่งของเราคือยมทูต เพราะว่า เรา ไปแนะนำ ให้กับคนที่คนเฒ่าคนแก่คนชรา พ่อแม่ ยกตัวอย่าง เพื่อนเราอะดูแลพ่อแม่อยู่นะ ดูแลญาติพี่น้องอยู่นะ ปู่ย่าตายายเราจะ พูดง่ายๆจะตายเมื่อไหร่ อ่ะเราไม่รู้หรอกแต่เรามองดูแล้วว่า ไม่รอดแน่ไม่พ้นสามเดือนแน่ไม่พ้นหกเดือนแน่ สวัสดีค่ะน้องหนิงเชิญเข้ามาฟังนะคะ เอาตัวเรานี่แหละเข้ามาฟัง และองค์กรของเราเป็นองค์กร บุญค่ะ ช่วยเหลือและเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน เราจะตั้งกันเป็นกลุ่มกลุ่มละ สองพัน คน เปิดรับทั่วประเทศไทย และคุณเข้ามาปุ๊บ สมัครคุณจะมีรหัสนะคะ รหัสนี้ ตรวจสอบโปร่งใสได้รหัสนี้บ่งบอกว่า คุณ ครบเงื่อนไขกี่เดือน จะมีวันที่บอก ไม่ต้องไปนักนั่งนั่งนั่งนับนิ้วอยู่ นะคะ คุณสมัครวันนี้ครบเงื่อนไขกติกาของเราหกเดือน พ่อแม่แก่ชรา อยู่ครบหกเดือน ถ้าท่านเสียชีวิตนะคะ ทายาทจะได้รับเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท ช่วยเหลือได้ไหมคะ ช่วยเหลืองานศพได้ไหมคะ ได้ และเรามีมาตรการเร่งด่วนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่า คนที่เราเอาเข้ามาสมัคร เสียชีวิตค่ะ เราก็จะมีผู้นำผู้นำนี่แหละค่ะผู้ประสานงานในแต่ละอำเภอ จะไปช่วย ให้คุณโทรหาเขา ว่าแม่เสียชีวิตแล้วนะถ้าแม่เสียชีวิตแล้ว อ่ะ จะเอามาตรการเร่งด่วนไหม มาตรการเร่งด่วนนั้นนะวงเงิน สามหมื่น บาท ไม่ให้เป็นเงินสดนะคะ เขาจะซื้อของไปให้ ซื้อ ของใช้ของกินในงานนั่นแหละในวงเงิน สามหมื่น บาท เราไปซื้อของมา ท่านประธานก็จะโอนเงินให้นะคะวงเงิน สามหมื่น บาทนะคะ นี่คือ ช่วยเหลือและเกื้อกูลกัน สำหรับผู้ ตกทุกข์ได้ยาก ขาดแคลน อุปกรณ์ มูลนิธิ เราก็จะไปมอบให้ครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาท ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เราอะเปิดมาแล้ว สิบสอง ปีนะคะ แต่โครงการสัจจะสงเคราะห์เปิดมา แปด ปี ที่ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือหมู่สมาชิก ใครต้องการช่วยเหลือ ต้องการช่วยเหลือเพื่อน ต้องการให้เพื่อนช่วยเหลือ สมัครเข้ามาค่ะ ในโครงการสัจจะสงเคราะห์ หนึ่งพัน บาท และผู้นำที่ต้องการมีรายรับเข้ามา สมัครเป็นผู้นำ สามารถเผยแผ่บอกคุณได้ ไปรับสมัครผู้นำ คุณได้เงินช่วยเหลือ เก้าร้อย บาท สมัครโครงการสัจจะสงเคราะห์ คุณรับ สามร้อย บาท คุณเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับครูฟรีๆ เราจะมีห้องเรียนนะคะ วันนี้เราเปิดเรียนกันแล้ว จะให้ดูนะคะ น้องหนิงเข้าจอเข้าใจให้ขอบคุณมากนะคะ หกโมงเช้าเราก็จะมีห้องเรียน ชื่อห้องโรงเรียนพลังบุญ จะเปิดเป็นสภากาแฟ หกโมงเช้า ปิดแปดโมง วันนี้วันอาทิตย์ หกโมงเช้าจะมีการเล่านิทานกัน และร้องเพลงกัน ให้สำหรับผู้ที่เข้ามาสร้างตัวตนในกลุ่ม และสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมา คนที่ไม่กล้าก็กล้า คนที่พูดอะไรไม่เป็น จะพูดเป็นนะคะ เรื่องร้องเพลงหรือว่าเล่านิทาน อ่ะ ก็จะมีบอกนะ โค้ชจะปิดเสียงก่อน นี่ก็เข้ามาแล้ว สามสิบ ยี่สิบสอง คนนะคะ
ก็เริ่มเรียนรู้ในการที่ทุกๆอย่างอะค่ะ จะเป็นตอนนั้นจะเป็นอะไรนะท่านบอกมาแม่อ่าอะไรนะนะ <laughs> จปจป
มีทุกจังหวัดนะคะ ต่างประเทศก็มีเข้ามาอยู่ในกลุ่มเรานะคะ ใครสนใจ อ่า ใครสนใจต้องการที่จะศึกษาเข้ามาหาครูก่อน ครูจะมีห้องอนุบาล แต่นี่เป็นห้องส่วนรวมที่เขาสมัครกันแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะไปพบกับท่านประธาน ท่านเลขา ท่านผอ คณะครูโค้ช แอดมินนะคะ เอ็ม ซี หัวหน้ากลุ่มจะอยู่ในกลุ่มใหญ่นะคะ ใครที่ต้องการมาศึกษาเรียนรู้ อ่ะ ทักแชทมา มาดามปุ้ยก็อยู่ในนี้ อ่ะ แม่จันหอมเข้ามาหรือยังคะ แม่จันหอมก็อยู่ในนี้ อ่ะ ทุกท่านจะอยู่ใน ในห้องไลน์กลุ่ม อันนี้ก็ยังเข้ามาไม่หมดค่ะ เข้ามายังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็เสีย
โดยจปวิชาชีพเนาะ
อันก็
แต่ด้วยด้วยเหตุของสุขภาพบ้างอะไรบ้าง แล้วก็การที่ ตัวเองเป็นคนของชุมชนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะท่านสุมาลี
ท่านนี้ก็เสียงท่านผอ.วิจิตราอบอ้อม ผอ.ผู้นำโรงเรียนภาคประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ คนคนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบสาม
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะท่านผอแม่ค่ะ
เลย ท่านก็เลย
โปรไฟล์สีแดงๆค่ะ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ตอนนี้ท่านเข้ามาอยู่ในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ หก ปี ท่านมีรายรับเข้ามาทุกวันค่ะ ตกเดือนละแสนกว่า ท่านเข้ามาท่านบอกว่าขอเดือนละสองหมื่นก็พอ แต่ได้เดือนละแสนแล้ว ครูเองเหมือนกันเข้ามาอยู่สองปีแปดเดือน
พี่ดำของเรานะคะเป็นคุณครูมาด้วย
ขอเดือนละหกเจ็ดพันก็พอ
แล้วก็ไม่ได้เชิญครั้งเดียว
แต่ที่ไหนได้ บางเดือนสามหมื่น บางเดือนห้าหมื่น เงินจะเข้าวันละเลย วันละเลย และก็มีสินทรัพย์นับอนันต์ด้วยนะคะ
อาสาค่ะอันนี้ก็อยาก
สินทรัพย์นับอนันต์คนที่อยู่ในในชมรมพลังบุญ
เป็นคนของสัง
เป็นล้านล้านขึ้น ของครูเองเข้ามาสองปีเจ็ดเดือน สองปีแปดเดือน สิบล้านแล้วค่ะ นี่เป็นสินทรัพย์ในอนาคตนะ อนาคตที่มองเห็นนะ ที่เห็นเห็นเลยนะ แต่ถ้าเราจะเบิกมาใช้ทีเดียวได้ไม่ได้ค่ะ เพราะสินทรัพย์อยู่กับคน อ่ะ เราจะได้รับเงินสามช่องทางค่ะ เราจะมีเรียกว่าผังเป็นและผังใบร่วง ผังใบร่วงคือผังอะไร ผังตายนั่นแหละ เพราะเรารับคนสภาพที่ที่อื่นไม่รับแล้ว ใส่ออกซิเจนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็รับ ให้อาหารทางสายอยู่ก็รับขอบคุณนะคะสำหรับคนที่อ่ะแชร์ออกไปแล้วก็ขอจอให้สำหรับครูเองครูมาแป๊บเดียวนะคะ เพราะไลฟ์ครูจะตัดต่อออกไปข้างนอก ไลฟ์เป็นชั่วโมง พื้นที่มันยาวไปจะตัดออกไม่ได้สำหรับคนที่อยู่ใน TikTok เนี่ยเข้าไปดูในคลิปนะคะ บางคลิปก็จะเป็นสั้น บางคลิปก็อาจจะฟังจับใจความไม่รู้ใช่ไหมคะ ไปดูคลิปที่มอบเงินอ่ะและใครอยากจะรู้ชัดแจ้ง ชัดเจนนะคะ ทักแชทหลังบ้าน นะคะโอเคไหม ประมาณครึ่งชั่วโมงคุณรู้เรื่องแน่นอนและเราก็จะเชิญเข้าเข้ากลุ่ม ไปปรึกษากันไปให้คำ กระจ่างชัดเจน พอชัดเจนแล้ว ค่อยสมัครค่ะไม่ชัดเจน ไม่ให้สมัคร นะวันนี้ครูนนงก็ขอขอบคุณ ผู้แนะนำที่ให้รู้จักกับชมรมพลังบุญนะคะขอบคุณแม่สว่าง ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของโค้ชเอง ขอบคุณท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงผลภักดีนะคะเป็นผู้ก่อตั้งชมรมค่ะ ขอบคุณท่านเลขาจีเลขาชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ และขอบคุณผอ.แม่วิจิตราอบอ้อม ผู้ให้ความรู้ ชี้ช่องทาง ชี้แนะชี้นำ ที่เรามาพูดบอก คนที่ไม่รู้ นะคะ ซึ่งตรงนี้เราได้คำชี้แนะจากท่านผอ.แม่ผอ.วิจิตราอบอ้อมค่ะ และขอบคุณ ในแม่พัทยาดำรงผลภักดีนะคะ ซึ่งที่ท่านจะสอดส่อง มองไปทุกกลุ่ม ว่ากลุ่มไหนเปิด ให้ความรู้ ให้ คำชี้แจงชี้แนะค่ะ และขอบคุณสายบุญของโค้ชน้ำเพชรด้วย ท่านมาดามปุ้ย ท่านแม่ แม่อนัญญพร แม่ละอองดาว ท่านประยุทธ์นะ และหลายๆท่านที่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามอันน้องกุ๊กไก่ วาสนาขจรเดชนะคะ หลายคนมากที่เป็นสายบุญของโค้ชน้ำเพชรนะหรือครูนนง ชื่อมีสองชื่อค่ะ ชื่อจริงๆชื่อครูนนงนักปั้นมือทอง และโค้ชน้ำเพชร เป็นนามแฝง ออนไลน์ สอนออนไลน์นั่นเองนะคะวันนี้ครูนนงต้องขอลาขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ สนใจ ทักแชทมานะคะหรือพิมพ์ว่าสนใจ แต่ถ้าพิมพ์สนใจ ถ้าครูไม่ได้แคปหน้าจอไว้ อ่ะถ้าเราไม่แท็กไม่ไม่ไม่แท็กเป็นเพื่อนกันนะคะก็ไม่ไม่สามารถที่จะ ไปไป ไปพบเป็นไปพบกันได้ง่ายๆนะคะ ต้องทัก เป็นเพื่อนกับโค้ชน้ำเพชรหรือครูนนงนะคะ ยุดนี้ยุดครูนนงและไปพิมพ์ไว้นะคะ สนใจค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้พิมพ์สนใจในนี้นะ อ่ะถ้าสนใจในนี้ก็คือคุณสร้างตัวตน อ่ะแล้วครูจะแคปหน้าจอไว้ ก่อนจะจบไลฟ์นะคะครูก็จะไปดู จบไลฟ์ก่อนจะปิดนะคะ อ่ะดูซิว่าใครเข้ามา ก็จะแบบนี้ค่ะเลื่อนไปแบบนี้ เลื่อนไปแบบนี้จะมีชื่อหมดเลยว่าใครพิมพ์อะไรลงมาว่าใครไม่พิมพ์ลงมานะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนก่อนที่จะจบไลฟ์ อ่ะ เยอะมากเลย นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนพบกันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายสองวันนี้ครูว่าจะออกมาไลฟ์ช่องนี้แหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องมือใหม่นะคะ TikTok มือใหม่ด้วย